สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะคะของกล้อง Total Station ค่ะ ค่ะตัวนี้ที่เรานำมานะคะ จะเป็นยี่ห้อ Sokkia ค่ะ ค่ะรุ่น Set หก S นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าใช้งานกันเลยนะคะ ค่ะอันดับแรกค่ะ ให้เรานะคะทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลม และทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองยาวก่อนนะคะ ค่ะเมื่อเราทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมและลูกน้ำฟองยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะทำการเปิดเครื่องค่ะ ค่ะ โดยปุ่มเปิดเครื่องนะคะ จะอยู่ด้านข้างค่ะ ให้เราดันขึ้นนะคะ ค่ะเมื่อทำการเปิดเครื่องนะคะ ตัวกล้องนะคะจะทำการโชว์สถานะของแบตเตอรี่ขึ้นมาก่อนนะคะ ค่ะและจะทำการโชว์ค่ามุมองศาในแนวราบขึ้นมาค่ะ ค่ะเมื่อทำการเปิดตัวกล้องขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เรานะคะทำการเซตตัวกล้องนะคะ โดยที่เรานะคะจะทำการหมุนตัวกล้องหนึ่งรอบค่ะ ค่ะและทำการหมุนตัวเลนส์กระดกอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะต่อมานะคะจะมาแนะนำปุ่มการใช้งานของตัวกล้องกันนะคะ ค่ะสามปุ่มที่เป็นแถบสีดำตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ่มของการวัดมุมนะคะ การเปิดฉากค่ะ ค่ะตัวแรกนะคะจะเป็นปุ่มชิปค่ะ ค่ะถัดมาที่เป็นเครื่องหมายหลอดไฟตัวนี้นะคะ จะเป็นการเปิดปิดไฟหน้าจอค่ะ ค่ะถ้าเราทำการกดชิปแล้วทำการกดเครื่องหมายหลอดไฟตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการล็อกค่ามุมองศานะคะ เพื่อไม่ให้ค่ามุมองศาเคลื่อนนะคะ ค่ะถัดมานะคะ ปุ่มศูนย์เซตตัวนี้นะคะ จะเป็นการเลือกเปิดมุมนะคะ หน้าซ้ายหน้าขวาค่ะ ค่ะถ้าเราต้องการจะทำการเซตศูนย์นะคะ ค่ะให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกนะคะ ที่เราต้องการจะทำการเซตศูนย์ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะ ให้เราทำการล็อกกล้องนะคะ ค่ะแล้วทำการกดเข้าที่ปุ่มชิปนะคะ แล้วก็ปุ่มศูนย์เซตค่ะ ค่ะนี้นะคะเขาก็จะทำการเซตศูนย์ที่มุมแรกให้เราแล้วนะคะ ค่ะนี้นะคะเราจะทำการเปิดมุมนะคะ ไปยันมุมที่ สี่สิบห้า องศานะคะ ไปยันด้านขวานะคะ ค่ะนี้นะคะเราก็ทำการเลือกเปิดไปยันด้านขวานะคะ แล้วทำการปลดล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วหมุนกล้องนะคะ ไปยันมุม สี่สิบห้า องศาค่ะ เมื่อเรานะคะทำการหมุนตัวกล้องนะคะ เพื่อให้ตัวกล้องนะคะ เข้าใกล้มุมที่ สี่สิบห้า องศาแล้วนะคะ จากนั้นให้เราทำการล็อกกล้องค่ะ ค่ะ แล้วทำการปรับละเอียดนะคะ เพื่อให้ได้มุม สี่สิบห้า องศาค่ะ ค่ะนี้นะคะ ตัวกล้องนะคะเขาก็จะได้ค่ามุมราบนะคะ ที่มุม สี่สิบห้า องศาแล้วนะคะค่ะต่อมานะคะเราจะมาแนะนำปุ่มฟังก์ชันของการวัดระยะนะคะ ค่ะปุ่มฟังก์ชันการวัดระยะนะคะ จะเป็นแถบสีแดงนะคะ ค่ะปุ่มแรกนะคะ ปุ่ม S slash สี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ่มการวัดระยะค่ะ ค่ะถัดมานะคะ ปุ่ม M slash T นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการเปลี่ยนหน่วยค่ะ เป็นตัวเลขนะคะ ให้เป็นจุดทศนิยมค่ะ ค่ะถัดมานะคะ ปุ่มสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะ จะเป็นการเลือกรูปแบบของการวัดระยะค่ะ ค่ะจะมีด้วยกันนะคะ ทั้งหมด สาม รูปแบบค่ะ ค่ะรูปแบบแรกนะคะ จะเป็นการวัดระยะในแนวราบค่ะ ค่ะรูปแบบที่สองนะคะ จะเป็นการวัดระยะในแนวดิ่งค่ะ ค่ะและรูปแบบที่สามนะคะ จะเป็นการวัดระยะในแนว slope ค่ะ ค่ะต่อมาค่ะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมที่เราต้องการจะทำการวัดระยะนะคะ ค่ะเมื่อทำการเล็งให้ตรงกับตัวเป้าปริซึมแล้วนะคะ ให้เรานะคะทำการกดไปที่ปุ่ม S สี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวกล้องนะคะเขาก็จะโชว์เป็นหน้า offset นะคะ ของตัวเป้าปริซึมนะคะ หน้าลบสามสิบนะคะ ค่ะต่อมาค่ะให้เรานะคะทำการเลือกรูปแบบนะคะของการวัดระยะค่ะ ค่ะนี้นะคะเราจะทำการวัดระยะในแนวราบนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเราก็ได้ทำการเลือกรูปแบบการวัดระยะในแนวราบเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดไปที่ปุ่ม S สี่เหลี่ยมอีกหนึ่งครั้งค่ะ ตัวกล้องเขาก็จะโชว์เป็นค่าระยะที่เราวัดออกมาได้นะคะนี้ให้เราทำการกดไปที่ปุ่ม S สี่เหลี่ยมอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อทำการ หยุดนะคะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็จะโชว์เป็นค่าระยะในแนวราบนะคะ จากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังตัวเป้าปริซึมนะคะ อยู่ที่ ห้า เมตร สิบแปด เซน สอง มิลค่ะ ค่ะนี้นะคะเราสามารถเรียกดูเป็นค่าอื่นๆได้นะคะ ให้เราทำการกดไปที่ปุ่มสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะ ค่ะนี้นะคะเขาก็จะโชว์เป็นค่าระยะในแนวดิ่งนะคะ ค่ะกดอีกครั้งเขาก็จะโชว์เป็นค่าระยะในแนว slope ค่ะ ค่ะนี้ก็จะโชว์เป็นค่าระยะในแนวราบนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานของตัวกล้อง Total Station Set หก เอส ค่ะ
ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Sokkia Set หก เอส ตัวนี้นะคะ ค่ะราคาค่ะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องนะคะอลูมิเนียมขีดทองตัวใหญ่หนึ่งตัวค่ะ ค่ะสินค้านะคะรับประกันอยู่ที่ หก เดือนค่ะ ค่ะและมี calibrate ให้ฟรี หนึ่งครั้งใน หก เดือนนะคะ ค่ะถ้าหากลูกค้าท่านใดค่ะสนใจในตัวสินค้าของเรานะคะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะร้านเรานะคะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทค่ะ อยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนนะคะ หรือลูกค้านะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะและสามารถ add ไลน์นะคะ ได้ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้า เก้า ค่ะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ